ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่ง เดือนก่อนพอร์ตหุ้นของคุณแดงแจ๋กันเลยทีเดียว แล้ว สอง สัปดาห์ล่าสุดที่ผ่านมา ถ้าพอร์ตหุ้นของคุณมันยังไม่กลับมาเขียวเลยนะครับ รีบดูคลิปนี้และเอาไปทำโดยด่วน สวัสดีครับ ผมโค้ชบอลนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นนั่นเองนะครับ ผมค่อนข้างเชื่อนะครับ ถ้านับจากวันนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือใครต่อใครหลายคนเนี่ยพอร์ตหุ้นของคุณหรือหุ้นที่คุณกำลังถืออยู่เนี่ยส่วนใหญ่ค่อนข้างแดงแจ๋กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะอะไรน่ะหรอ เพราะว่าถ้าเรานับกันดีๆเนี่ยตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม จนกรกฎาคมหรือกลางสิงหาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าชาวต่างชาติเนี่ยต่างขายหุ้นไทยกันมาโดยตลอดนะครับขายมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งแน่นอนครับสิ่งสิ่งนั้นย่อมส่งผลให้เม็ดเงินในตลาดหุ้นไทยจากชาวต่างชาติ ซึ่งก็ต้องถือว่ามีเม็ดเงินที่มหาศาลอยู่ระดับหนึ่งนะครับมันต้องไหลออกไปด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเมื่อมันไหลออกทำให้ดัชนีของตลาดหุ้นเนี่ยมันร่วงลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ผมอยากจะบอกคุณอย่างนี้นะครับว่าถ้าสองสัปดาห์ที่ผ่านมาคือหลังจากเลือกตั้งเมื่อกลางสิงหาคมเนี่ยผ่านมาประมาณสองสัปดาห์พอร์ตหุ้นของคุณหรือที่คุณกำลังถืออยู่เนี่ยมันไม่กลับมาเขียวเลยนะครับผมอยากจะเน้นย้ำเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับรีบทำตามกระบวนการที่ผมกำลังจะพูดในคลิปต่อจากนี้กันนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปคลิปนี้นะครับอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญที่สุดครับถ้าใครที่ไม่อยากจะพลาดในการติดตามคอนเทนต์ดีๆในช่องช่องนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับผมและข่าวดีที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคมนะครับความตั้งใจของผมผมจะเปิดคลาสคลาสหนึ่งนะครับที่พูดเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นโดยคลาสคลาสนี้บอกเลยนะครับจะสอนกันตั้งแต่ basic ไปจนระดับ advance ครับและที่สำคัญครับต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีพื้นฐานใดๆเลยนะครับก็สามารถเรียนรู้ในสิ่งสิ่งนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันโดยในคลาสคลาสนี้จะเรียนกันสดๆสี่วันเต็มๆเลยนะครับซึ่งเป้าหมายในคลาสคลาสนี้เน้นย้ำเลยนะครับว่าถ้าคุณเป็นหนึ่งคนนะครับที่คุณเรียกได้ว่าคุณอยากจะให้เงินของคุณเติบโตงอกเงยนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนที่มีเงินทุนที่น้อยแต่คุณอยากจะให้เงินที่น้อยๆของคุณเนี่ยมันสามารถช่วยชีวิตของคุณดีขึ้นในอนาคตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามเกษียณของคุณในภายภาคหน้าหรือถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะได้เงินขณะที่คุณนอนหลับอยู่นะครับไม่ควรพลาดในคลาสคลาสนี้ซึ่งคลาสที่ผมพูดถึงอยู่นี้นะครับมีชื่อว่าเปลี่ยนทุนสู่อิสรภาพด้วยปันผลหุ้นนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามีใครต่อใครหลายคนที่เรียนคลาสคลาสนี้ครับล่าสุดเนี่ยเขาแชร์กันเข้ามาในคลาสนะว่าเขาเรียนตอนเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ผ่านมาจนถึงสิงหาคมสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ยอดเงินของเขาเริ่มต้นจาก ห้าพัน บาทด้วยซ้ำครับแต่มันเติบโตขึ้นนะครับจนทุกวันนี้เนี่ยมีเงินอยู่ในพอร์ต สามแสน กว่าบาทแล้วก็มีหลายต่อหลายคนเนี่ยเริ่มมีหลักล้านเกิดขึ้นแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับบางคนเนี่ยได้เงินปันผลนะครับตอนแรกก็ได้หลักร้อยไปไปประมาณหลักพันบางคนได้หลักหมื่นเกิดขึ้นต่อปีแล้วเช่นเดียวกันซึ่งเป้าหมายของพวกเขาก็ตั้งใจว่าจะสร้างเงินที่ไหลเข้ามาขณะนอนหลับตรงนี้ให้มันเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยที่ตัวเองสามารถถือหุ้นได้อย่างสบายใจถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนครับที่อยากจะทำสิ่งสิ่งนี้หรืออยากจะส่งมอบสิ่งที่ผมพูดถึงเหล่านี้ให้กับคนข้างหลังของคุณแนะนำนะมาจอยกันในคลาสคลาสนี้นะเปลี่ยนทุนสู่อิสรภาพด้วยปันผลหุ้นถ้าคุณคิดว่าคุณสนใจอยากจะเรียนรู้คลาสนี้จริงๆนะทักเข้ามาได้เลยนะที่ช่องทาง ไลน์ แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยตรงนี้นะครับโดยพิมพ์คำว่า เอฟ เอฟ ไอ นะครับและผมบอกเลยนะครับว่าชีวิตของคุณจะไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับและที่สำคัญถ้าคุณเอาความรู้ในคลาสคลาสนี้ไปปรับใช้คุณจะสามารถครับต่อยอดในการลงทุนของคุณได้อย่างแน่นอนเงินของคุณจะเติบโตมั่งคั่งขึ้นอย่างแน่นอนและที่สำคัญคุณสามารถเอาความรู้ไปปรับใช้ในทรัพย์สินประเภทอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันหวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันนะครับผมและอย่างที่ได้พูดในตอนต้นคลิปนะครับว่าวันนี้ผมจะมาแชร์แนวทางนะครับว่าถ้าเกิดเดิมเนี่ยหนึ่งเดือนที่ผ่านมาหรือก่อนหน้านั้นพอร์ตหุ้นของคุณมันแดงแจ๋เลยแล้วตอนนี้เนี่ยผ่านมา สองถึงสาม สัปดาห์ล่าสุดพอร์ตหุ้นของคุณเนี่ยมันยังไม่กลับมาเขียวเลยนะครับจำเป็นอย่างมากนะครับที่คุณควรจะต้องทำตามกระบวนการที่ผมจะพูดต่อจากนี้กันนะครับแต่ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าคลิปคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้เลยนะว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลองมาฟังรายละเอียดกันเลย
โอเค และอย่างที่ได้พูดกันเมื่อสักครู่นะครับว่าเดี๋ยวเราจะมาแชร์และแบ่งปันกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าพอร์ตหุ้นของคุณมันแดงแจ๋มาก่อนนะครับหรือสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอร์ตหุ้นของคุณเนี่ยมันอาจจะแดงอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับแต่ผมอยากจะบอกคุณนะว่าถ้าคุณอยากจะทำกลับมาให้มันกลายเป็นเขียวกระบวนการที่เราจะใช้กันนะครับคือกระบวนการที่มีชื่อว่า สาม ซี นะครับใครที่ได้ยินชัดเจนนะครับพิมพ์ สาม ซี เข้ามาที่ใต้คอมเมนต์ให้ผมเห็นหน่อยนะครับผมโดย สาม ซี ที่ว่านี้มันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง สาม ซี ที่ผมกำลังจะพูดถึงในปัจจุบันนี้นะครับต้องบอกว่ามีความสำคัญต่อใครหลายคนอย่างแน่นอนนะครับโดย C แรกที่เราจะคุยกันนะครับคือ C ที่ชื่อว่า Check Quality นะครับ Check Quality คือหมายความว่าคุณจำเป็นครับที่จะต้องเช็คคุณภาพของหุ้นของตัวคุณเองให้ดีนะครับโดยคุณภาพของหุ้นเนี่ยหลักๆมันก็จะแบ่งออกมานะครับว่าหุ้นที่คุณถืออยู่เนี่ยในปัจจุบันนี้นะครับมันมีหุ้นที่ดีหรือหุ้นเหล่านั้นเป็นหุ้นที่เน่ากันแน่ในกรณีถ้าเกิดว่ามันเป็นหุ้นที่ดีปฏิเสธไม่ได้ครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือหุ้นแบบนี้คุณก็ถือครองมันต่อไปไม่ต้องคิดอะไรเลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอหุ้นที่เน่าเกิดขึ้นนะครับในพอร์ตของคุณมา recheck ในปัจจุบันนี้นะคุณพบเจอว่าเฮ้ยหุ้นเน่ามันมีอยู่ด้วยฮะเฮ้ยมันทำให้หุ้นที่คุณกำลังถืออยู่บางตัวนั้นมันแดงนะสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำนั่นคือคุณไม่ควรถือหุ้นแบบนี้ด้วยประการทั้งปวงสิ่งที่เราควรจะทำคือทำการ cut loss ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้นะว่ามันเป็นหุ้นเน่าในตอนที่คุณกำลังประเมินในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งแน่นอนต่อให้มันมีกำไรคุณก็ควรต้องขายทิ้งครับต่อให้มันขาดทุนนั่นก็ต้องขายทิ้งด้วยเช่นเดียวกันจงอย่าเสียดายโดยเด็ดขาดบางคนอาจจะสงสัยต่อนะว่าไอ้ที่ว่าหุ้นดีของโค้ชบอลเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงก็แน่นอนนะครับก็คือคุณภาพของคุณต้องดีจริงๆนะครับพื้นฐานต้องดีนะครับพื้นฐานดีไม่พอนะครับต้องจ่ายปันผลด้วยเช่นเดียวกันนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไอ้พื้นฐานดีที่เราคุยกันคือหมายความว่าสมมุติให้เราไปดูผ่านงบการเงินใช่หรือไม่ซึ่งผมบอกใช่ครับจริงๆคุณต้องดูผ่านงบการเงินเป็นหลักเลยนะครับที่จะบอกว่า quality ของมันเนี่ยดีหรือไม่ดีซึ่งพอคุณดูผ่านงบการเงินแล้วนะครับคุณก็จะเห็นนะครับบริษัทเนี่ยมันมีรายได้มากน้อยแค่ไหนมีกำไรยังไงภาระหนี้สินเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับซึ่งตัวเลขเหล่านั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติคุณมาเห็นว่าเฮ้ยบริษัทนี้เนี่ยโอ้โหกำไรปีเว้นปีอย่างเงี้ยผมจะนับเข้าข่ายก่อนนะว่าไม่ใช่หุ้นที่ดีเมื่อไม่ใช่หุ้นที่ดีผมจะตกลงมาเป็นเกณฑ์ของหุ้นเน่ากันก่อนหรือบางบริษัทสมมุติคุณดูในช่องงบการเงินคุณพบเจอว่ากำไรเนี่ยมันมีอยู่สองปีนะครับแล้วก็มันขาดทุนนะครับอีกสามปีติดติดกันอย่างเงี้ยผมก็ต้องบอกคุณนะว่าตรงนี้ผมจะพิจารณาเป็นหุ้นเน่าทันทีนะครับไม่นับเป็นหุ้นดีอย่างแน่นอนถ้าหุ้นดีเนี่ยแน่นอนครับมันควรจะต้องมีกำไรในทุกๆปีด้วยเช่นเดียวกันจะมากหรือจะน้อยหรืออะไรอย่างนี้เราก็ค่อยมาพิจารณากันและแน่นอนจุดที่สองที่ต้องห้ามลืมเด็ดขาดก็คือต้องไปดูในส่วนของปันผลด้วยเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณดูปันผลเนี่ยคุณพบเจอว่าเฮ้ยปันผลเนี่ยมันจ่ายปีเว้นปีปีเว้นปีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ต้องลองพิจารณาหาข้อมูลดูให้ดีว่าไอ้การที่เขาปันผลจ่ายปีเว้นปีมันมีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่าพื้นฐานของมันดีจริงหรือเปล่ากำไรของเขามีความผิดปกติหรือเปล่าก็ต้องพิจารณากันอย่างดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปเจอว่าเฮ้ยเขาจ่ายปันผลเนี่ยโอ้โหครบทุกห้าปีเลยโอ้โหอะไรนี่แบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆกรณีแบบนี้ผมจะถือว่าเขามีปันผลจ่ายให้กับเราหรือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยสองปีแรกจ่ายแล้วอยู่ๆก็ไม่จ่ายสองปีติดกันแล้วก็มาจ่ายปีล่าสุดอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาพิจารณานิดนึงนะครับว่าเออมันมีอะไรผิดปกติสำหรับตัวบริษัทหรือเปล่าเพราะแบบนี้มันอาจจะถูกนับเข้าข่ายได้ว่าไม่ได้มีปันผลอย่างสม่ำเสมอนั่นเองตรงนี้ก็ต้องมาพิจารณากันดูให้ดีนะครับและเรียกได้ว่าตรงนี้ก็คือ C ตัวแรกของเรานั่นคือ Check Quality นั่นเองครับต่อไปผมจะไปพูดถึง C ตัวที่สองกันบ้างนะครับ C ตัวที่สองของเรามันคืออะไร C ตัวที่สองของเราผมจะเรียกได้ว่ามันคือการเช็คกราฟนะครับคำว่าเช็คกราฟหมายความว่า ยังไง ให้คุณเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าโดยปกติเนี่ยหุ้นที่ผมจะถือผมจะเน้นถูกดีมีปันผล ซึ่งการเช็คคุณภาพมันจะบอกได้ครับว่ามันดีหรือมีปันผลหรือเปล่า แต่การเช็คกราฟมันจะสามารถบอกได้นะว่าหุ้นที่คุณกำลังถืออยู่ คุณได้ต้นทุนมาเนี่ยถูกหรือเปล่า หรือว่าต้นทุนของคุณมันแพงเกินไปหรือเปล่า พูดง่ายครับ เราใช้ในการบอกความถูกความแพงนั่นเอง ซึ่งแน่นอนเวลาที่คุณดูกราฟเนี่ยกราฟที่มันถูกเนี่ยหน้าตามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือสมมุติเนี่ยกราฟมันเป็นคลื่นลักษณะแบบนี้เนาะอ่าเวลาที่คุณได้ต้นทุนที่ถูกเนี่ยมันควรจะต้องอยู่บริเวณด้านล่าง หรืออาจจะอยู่แถวๆตรงนี้ตรงกลางเออยังไม่ได้ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดก็เป็นไปได้ อย่างเงี้ยผมถือว่ามันก็ยังคงถูกอยู่ แต่หุ้นที่คุณถือถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยมันออกมาลักษณะแบบเดียวกันอย่างนี้นะครับ แต่จุดที่คุณเข้าซื้อเนี่ยโอ้โหตอนนั้นราคามันอยู่ตรงเนี้ยบนยอดดอยเลยนะครับ เราจะถือว่าต้นทุนของคุณมันแพงนั่นเอง ซึ่งเมื่อพอคุณสังเกตแบบนี้เห็นอย่างชัดเจน ผมก็อยากจะบอกคุณนะว่าในกรณีถ้าเกิดว่าต้นทุนของคุณมันถูกนะครับ แปลว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยคุณตัดสินใจเข้าจังหวะที่ถูกต้องแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาเห็นว่าหุ้นของคุณเนี่ยมันแพงนะครับ ต้นทุนของคุณที่คุณได้มันมา มันแพง แสดงว่าจังหวะที่คุณถือจริงๆเนี่ยมันไม่ work เอาซะเลย ถ้ามันไม่ work กรณีแบบนี้ผมบอกคุณเลยนะครับ ว่าสิ่งที่คุณต้องทำนั่นคือการ cut loss ครับ cut loss ทุกกรณีต่อให้มันอาจจะมีกำไรอยู่ในตอนนี้ หรือมันอาจจะขาดทุนก็ตาม คุณควรจะต้อง cut loss ในทุกกรณี แต่ในกรณีถ้าเกิดว่ามันถูกนะครับ สิ่งที่เราจะต้องพิจารณากันเป็นพิเศษคือแล้วกราฟปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไง ที่บอกว่ามันถูกแล้ว แต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับทุกคน กราฟที่ออกมาคือเราบอกว่าเฮ้ยเราได้ต้นทุนแบบนี้ต้นทุนมันถูกนะ คือเราบอกว่าเราได้ต้นทุนตรงนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณเนี่ยไม่ได้ไปประเมินตอนที่กราฟมันขึ้นมาอยู่ที่จุดบนยอดดอยตรงนี้ จนกระทั่งตอนนี้ปัจจุบันครับกราฟเนี่ยมันร่วงลงมาอยู่แถวๆนี้สมมุตินะ ซึ่งพอมันร่วงลงมาอยู่แถวๆบริเวณตรงนี้ นั่นหมายความว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันเลยทำให้พอร์ตหุ้นของคุณเนี่ยตอนนี้มันติดลบนั่นเอง ก็คือขาดทุนอยู่นั่นเอง ในกรณีแบบนี้เนี่ยผมแนะนำว่าคุณอาจจะต้องมานั่งพิจารณาดูใหม่อีกทีว่าเฮ้ยคุณภาพของมันที่เราได้เช็คเนี่ยมันยังดีอยู่จริงหรือเปล่า และถ้าเกิดว่ามันยังดีอยู่ ตอนนี้คุณจะตัดสินใจซื้อถั่วเพิ่มดีไหม หรือคุณจะแค่ถือครองเอาไว้เฉยๆ หรือคุณสุดท้ายคุณอาจจะต้อง cut loss เพราะถ้าเกิดว่ามันอยู่ตามจุดในรูปที่ผมบอกเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ที่มันอาจจะดีดตัวปรับขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเกิดดีดตัวปรับขึ้นนั่นหมายความว่าอ้าวการที่คุณถือต่อไปมันอาจจะทำให้คุณมีกำไรกลับมาก็เป็นไปได้ แต่ต้องไม่ลืมนะว่าไม่มีใครรู้อนาคตอย่างแน่นอน ดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำนั่นคือพิจารณาสถานการณ์ต่างๆ ตอนที่คุณถือครองหุ้นกันให้ดี นะครับและตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็น C ที่สองที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นะครับเพื่อใช้เช็คความถูกของหุ้นของคุณในเรื่องต้นทุนว่าตอนที่คุณเข้าซื้อเนี่ยคุณได้ต้นทุนที่ถูกจริงหรือเปล่านั่นคือการเช็คกราฟนะครับและ C ตัวสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับมันคือ C ที่เรียกได้ว่าเช็คอีกแล้วครับแต่เช็คอะไรหรอเช็คในที่นี้คือเช็ค value คำว่าเช็ค value คือเช็คมูลค่านะครับคำว่าเช็คมูลค่าคือหมายความว่าไงผมยกตัวอย่างให้คุณเห็นละกันสมมุติคุณบอกว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่ถือหุ้นอยู่ห้าตัวมีหุ้นตัว A มีหุ้นตัว B มีหุ้นตัว C มีหุ้นตัว D และมีหุ้นตัว E คุณถือหุ้นอยู่ห้าตัวนี้เนี่ยโดยแน่นอนครับสมมุติหุ้น A เนี่ยคุณถืออยู่มูลค่านะครับเรานับต้นทุนเลยนะเออนับคำว่า value คือนับมูลค่าต้นทุนที่คุณใส่เข้าไปนะครับ A เนี่ยคุณถืออยู่ หนึ่งแสน บาท B เนี่ยคุณอาจจะถืออยู่ สามแสน บาทแล้วก็ C เนี่ยคุณอาจจะถืออยู่ สองแสน บาทแล้วก็ D เนี่ยคุณอาจจะถืออยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้วก็ E เนี่ยคุณอาจจะถืออยู่ สองแสนห้าหมื่น บาทพอรวมๆตรงนี้มูลค่าของคุณจากการถือครองหุ้นคือหนึ่งล้านบาทซึ่งแน่นอนที่สุดครับที่เราบอกว่าเราเช็ค value มันหมายความว่าอย่างไรคุณจำเป็นต้องทำอีกกระบวนการหนึ่งในการเช็ค value นิดหนึ่งนั่นคือการถามตัวคุณเองครับว่าคุณรับความเสี่ยงได้แค่ไหนอ้าวเช็ค value กับเช็ค risk นั่นเองนะครับว่าคุณรับความเสี่ยงได้แค่ไหนไอ้คำว่ารับความเสี่ยงเนี่ยถามตัวคุณเองง่ายๆเลยว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณมีเงินอยู่หนึ่งล้านบาทเงินหนึ่งล้านบาทนี้เนี่ยคุณคิดว่าถ้าเงินเนี่ยมันหายไปเท่าไหร่คุณถึงจะรู้สึกว่าคุณยังรับได้อยู่อ่าถ้าสมมุติคุณตั้งคำถามเฮ้ยเงินหนึ่งล้านบาทถ้าหายไป หนึ่งแสน บาทคุณบอกว่าคุณรับได้ยังไม่ได้กลัวยังไม่ได้ซีเรียสสักเท่าไหร่ถ้าเงินหายไป สองแสน บาทคุณบอกว่าเฮ้ยฉันว่าฉันเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะฉันเริ่มกังวลแล้วนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณเห็นเงินของคุณติดลบไป สองแสน บาทจากมูลค่าหนึ่งล้านบาทพอคุณเปรียบเทียบกัน สองแสน เทียบกับหนึ่งล้านแล้วเอาไปคูณร้อยมันจะเท่ากับว่าคุณรับความเสี่ยงได้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแปลว่าหุ้นที่คุณถือครองในแต่ละตัวไม่ควรจะทำให้คุณต้องแบกรับต้นทุนความเสี่ยงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเด็ดขาดนะครับซึ่งถามว่าแล้วเราจะคิดยังไงล่ะก็ง่ายมากๆครับคุณก็คิดจาก value ตรงนี้เลยครับ หนึ่งแสน บาทตรงนี้ครับที่คุณถือครองอยู่ในหุ้น A ถ้าเอามาเทียบกับสัดส่วนทั้งหมดของหุ้นที่คุณถืออยู่หรือว่าเม็ดเงินที่คุณมีอยู่ในพอร์ตตรงนี้นะครับมันคือมูลค่าเท่าไหร่ หนึ่งแสน เทียบกับหนึ่งล้านก็จะกลายเป็นว่าคุณถือครองอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอคุณถือครอง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คุณบอกว่าเฮ้ยความเสี่ยงคุณรับได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็แปลว่าถือต่อได้นั่นเองแปลว่าสัดส่วนของคุณเนี่ยไม่ได้เกินนึกออกปะสัดส่วนในการถือครองหุ้นของคุณไม่ได้ถือมากจนเกินไปเพราะเราคิดแบบ worst case เลยนะว่าถ้าสมมุติหุ้นที่คุณถือครองมันเกิดติดลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าจากหุ้น A มันเกิดติดลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงินของคุณจะสูญหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับถ้าโดนกันทั้งพอร์ตแบบนี้นะในกรณีของหุ้น B แปลว่าคุณถือครองอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คุณบอกว่าความเสี่ยงคุณรับได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแปลว่าหุ้น B เนี่ยถ้าสมมุติเนี่ยในกรณีถ้าเกิดว่าหุ้นมันเป็นบวกอยู่คือมีกำไรอยู่สมมุติคุณเช็คข้อหนึ่งกับเช็คข้อสองมาเรียบร้อยแล้วคือเช็ค quality กับเช็คกราฟผ่านทั้งคู่นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้หุ้นมันเป็นบวกอยู่ผมก็คงบอกคุณได้แค่ว่าคุณอาจจะต้องขายหุ้นออกนะครับแต่การขายหุ้นออกเนี่ยขายหุ้นออกเพื่อให้เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะขายหมดก็ได้แล้วแต่คุณนะครับขายหุ้นออกเพื่อให้สัดส่วนของหุ้นมันเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกินก็ได้นะน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับแต่ในกรณีถ้าเกิดว่ามันออกมาติดลบนะครับในกรณีถ้ามันติดลบติดลบเนี่ยอย่างที่บอกคุณก็ต้องไปเช็คในข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองก่อนถ้าข้อที่หนึ่งหรือข้อที่สองข้อใดข้อหนึ่งมันไม่ผ่านผมก็คงบอกคุณได้แค่ว่าคุณควรจะขายออกนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีถ้าเกิดสมมุติมันผ่านข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองที่ตะกี้เราเช็คมาทั้งคู่แล้วเนาะสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำคือปรับสัดส่วนนิดนึงครับสมมุติคุณเห็นว่าเฮ้ยต้นทุนมันก็ถูกนะที่คุณได้มาแต่ตอนนี้พอร์ตมันยังติดลบอยู่คุณอาจจะต้องปรับสัดส่วนปรับให้เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้แค่นั้นเลยนะหรือบางคนอาจจะตัดสินใจถือรอดูก่อนก็ได้อันนี้การกรณีที่ถือรอดูก่อนเนี่ยคุณจะต้องมั่นใจนิดนึงนะว่าหุ้นของคุณเนี่ยมันพร้อมจะกลับตัวจริงๆไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะดึงเงินในพอร์ตของคุณให้สูญหายไปเยอะพอสมควรนะครับกรณีที่สามของหุ้นตัว C คุณถือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ในเกณฑ์ความเสี่ยงที่คุณรับได้อยู่ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับตัวที่สี่ตัว D นะครับคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะครับตัวที่ห้าคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะกรณีนี้คุณก็ต้องทำเหมือนกรณีหุ้น B นิดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่บอกว่าเช็ค value เนี่ยเราบอกว่าตรงนี้คือต้นทุนใช่ครับตรงนี้คือต้นทุนแต่มันก็มีความเป็นไปได้นะที่ว่าสัดส่วนหุ้นของคุณอย่างเอ่อตัวที่มันเป็นบวกอยู่อย่างเงี้ยมันอาจจะเกินสัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปก็เป็นไปได้ในกรณีที่คุณถือต้นทุนเท่านี้จริงอ่าแปลว่าคำนวณตัวเลขออกมาตรงนี้มันคือสัดส่วนแต่พอมันคิด market value หรือคิดมูลค่าที่มันแบบบวกขึ้นไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเกินตัวเลขความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้นั่นคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็อาจจำเป็นที่จะต้องขายมันออกนั่นเองคุณอาจจะขายหมดก็แล้วแต่คุณหรือคุณอาจจะขายให้มันเหลือแค่ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ใช้วิธีลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับก็ลองเอาแนวคิดในสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันนะครับผมและทั้งหมดตรงนี้ที่ผมพูดถึงนั่นคือหลักการ สาม ซี ครับที่เรียกได้ว่าถ้าคุณเอามาปรับใช้ในพอร์ตการลงทุนในหุ้นของคุณณตอนนี้นะครับต่อให้พอร์ตของคุณมันแดงแจ๋ก็ตามทีสุดท้ายมันจะพลิกกลับมาเขียวเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ต้องย้ำนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้เวลาอย่างรวดเร็วนะเพราะหุ้นที่คุณถือครองมันก็ผ่านระยะเวลามาสักพักหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันอาจจะต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งแต่เต็มที่เบื้องต้นเนี่ยถ้าคุณถือหุ้นที่ถูกถือหุ้นที่ดีถือหุ้นที่มันจ่ายปันผลนะถ้าพื้นฐานทุกอย่างมันเราดูมาแล้วมันดีผมเชื่อว่าใช้เวลาเต็มที่เนี่ยอาจจะหกเดือนหนึ่งปีสองปีหรือสามปีเต็มที่ไม่น่าเกินนี้พอร์ตของคุณหรือหุ้นที่คุณถือครองอยู่จะพลิกกลับมากลายเป็นเขียวได้ อย่างแน่นอนนะครับพอลูกศิษย์ของผมหลายต่อหลายคนที่เขาเรียน เอฟ เอฟ ไอ ในคลาสที่ผมพูดถึงก็ต้องบอกเลยนะว่าก่อนหน้านั้นหุ้นที่เขาถือครองอยู่ก็แดงนะแต่จนกระทั่งได้นายกมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือสองสัปดาห์หลังจากนั้นนะมันกลายเป็นว่าหุ้นที่เขาถือครองหลายต่อหลายตัวเขียวกันกระจุยเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมเอาแนวคิดตรงนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ
จากสิ่งที่ผมได้แชร์และแบ่งปันเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่าผมให้กลยุทธ์ที่สำคัญมากๆตามหลัก สาม ซี ที่ผมได้แชร์และแบ่งปันกันไปนะครับโดย สาม ซี ตรงนี้ถ้าคุณเอาไปปรับใช้นะครับผมกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับว่าพอร์ตของคุณนะครับที่มันแดงแจ๋อยู่นะครับในปัจจุบันนี้มันจะค่อยๆเปลี่ยนและกลับมาเป็นเขียวเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้ายังทำไม่ได้นะครับแนะนำเลยนะครับเข้ามาจอยหรือเรียนรู้ไปด้วยกันในคลาสที่มีชื่อว่า เอฟ เอฟ ไอ นะครับซึ่งผมแปะไว้ที่ ไลน์ แอดตรงนี้เอาไว้แล้วนะครับย้ำคำเดียวครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันในคลาสคลาสนั้นนะครับผมและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ขอให้คุณจดจำไว้เลยนะว่าเงินจะมีความสำคัญทุกครั้งเมื่อคุณจำเป็นที่จะต้องใช้เสมอนะครับและการที่คุณมีเงินครับมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนในครอบครัวของคุณให้ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักให้ดีขึ้นหรืออยู่อย่างสุขสบายมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันผมโค้ชบอลวันนี้อยากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม